Crypto Top Trend สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ราคาของ Bitcoin แล้วก็เหรียญอื่นๆเนี่ยก็ขยับขึ้นมาได้บ้างแล้วเนาะหลังจากที่เขาร่วงลงไปนี่อย่างเยอะเลยนะครับ โดยราคาของ Bitcoin นะที่ร่วงลงไปแบบสุดๆนะ ในกระดานเทรดของเอ่อ Binance เองเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่น ดอลลาร์ครับ หกหมื่นเจ็ดร้อย ประมาณนี้เลย คือค่อนข้างที่จะลงไปหนักพอสมควรนะครับ แต่ว่าตลาดเนี่ยก็ชดเชยด้วยความเขียวของเหรียญอื่นๆ บวกขึ้นมาเยอะแยะเลย โดยเฉพาะเหรียญมีมไม่ว่าจะเป็นโฟกี้เปเป้นะครับ แล้วก็ บี เอ็น บี อะไรพวกนี้ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ขยับขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ บางตัวก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นความร้อนแรงนะครับที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการแบบตลาดแดงเดือดไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุแล้วก็ปัจจัยที่ทำให้ราคาของ Bitcoin แล้วตลาดคริปโตเนี่ยแดงกันบ้างดีกว่าเนาะ จากกูรูกูรูหรือนักวิเคราะห์ที่เขาได้นำข้อมูลออกมาเผยแผ่กันนะครับ จากอะไรนะครับที่เขาบอกว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ราคา Bitcoin ลดลงเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอ่ะสิ่งนี้เองนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นโอกาสแล้วหรือเปล่าที่จะเข้าไปทำการเก็บ Bitcoin แล้วหรือเปล่านะ ที่ก่อนที่เขาจะพุ่งขึ้นไปอีกประมาณเท่าหนึ่งนะครับ เหมือนกับครั้งที่แล้วก่อนจะ halving เพราะว่าหลังจากที่ก่อนที่เขาจะ halving เนี่ยทุกๆครั้งครับเขาจะต้องมีการลดลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ครั้งนี้นะครับเขาลดลงไปแล้วประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือการย่อก่อนที่จะพุ่งแรงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบได้เพื่อนๆก็ต้องเอาไปตัดสินใจกันเองเนาะ ซึ่งดูเหมือนว่านะครับตอนนี้ตลาดคริปโตเนี่ยกำลังเข้าสู่ในส่วนของการลดลงอีกครั้งหลังจากวันที่ ยี่สิบ เนาะ เพราะว่าในส่วนของมีความกังวลเกี่ยวกับของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ด้วยเนาะ แต่ก็สามารถขยับขึ้นมาได้ครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัว กระดานของ Bitstamp เองเนี่ยก็ลงไปที่ หกหมื่นเจ็ดพัน นะ ส่วนของ Binance ก็ลงที่ หกหมื่นเจ็ดพัน เหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่มันไม่น่าแปลกใจเนาะ เพราะว่าความกังวลของนักลงทุนก็ไม่อยากที่จะถือเงินเอาไว้มากนะครับ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดว่ามันลงไปมากกว่านี้จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวอะไรสักขนาดนั้นนะ เพราะว่าราคา Bitcoin หลังจากที่มีการปรับลดลงไปนะ ในส่วนของกระดานเทรด Binance ก็คือ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ถือว่าโอ้โหค่อนข้างเยอะนะครับ จากระดับสูงสุดที่เขาเคยขึ้นไปเนาะเพราะว่าจากการไหลออกของเงินทุนต่างๆเนาะ การไหลออกของตัว Bitcoin ของตัว Grayscale เอง แล้วก็ความกดดัน แล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับอัตราแลกเปลี่ยนของตัว Federal Reserve เนาะ หรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยที่กำลังเกิดขึ้น ณ เวลานี้ขณะนี้นะครับ ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความกังวลด้วยแหละ แล้วก็คำพูดของคุณโจเรน พาวเวลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคำพูดหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่า เออ Bitcoin นี่อาจที่จะ อ่า น่าจะลงได้อีกเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นผลบวกอะไรสักเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วละครับฝั่งในส่วนของโจเรนพาวเวลหรือว่าส่วนของเฟดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบว่าออกมาเชียร์คริปโตอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์เขาก็ได้คาดการณ์เอาไว้นะครับว่าในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในวันที่ ยี่สิบ มีนาเนี่ยมันก็ยังพอคาดการณ์ได้ว่าเฟดเนี่ยน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยคือจะอาจจะไม่ได้ปรับอะไรมากมายก็คือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะที่เขาคาดการณ์ไว้ว่าถ้าเกิดเฟดจะปรับก็มีโอกาสเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วก็ประมาณ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งถัดไปในเดือนเมษายนประมาณนั้นก็คือว่าเออถ้าเกิดว่ามันจะปรับจริงๆเนี่ยโอกาสที่เขาจะปรับมันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ได้ที่จะดีมากมายอะไรนะก็ยังคงอยู่หรือว่าอาจจะยังคงไว้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นและข่าวต่อมาครับคุณปีเตอร์ชิปเนาะก็ได้ตั้งคำถามกับไมเคิลเซเลอร์ว่าเขาอาจจะเข้ามาควบคุมราคาของ Bitcoin หลังจากที่ MicroStrategy เนี่ยซื้อ Bitcoin เพิ่มมากเกินไปเนาะซึ่งคนในส่วนของปีเตอร์ชิปเนี่ยเขาก็เป็นนักเชียร์ทองคำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนของ Bitcoin สกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเนาะซึ่งเขาก็ได้ตั้งคำถามกับในส่วนของ Michael Saylor แล้วก็ MicroStrategy ว่าทำไมบริษัทถึงซื้อ Bitcoin เพิ่มแม้ว่าจะติดหนี้หุ้นกู้ที่กู้มา หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์อยู่ก็ตามนะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นในสิ่งที่คุณไมเคิลเซเลอร์เขาก็ได้ปล่อยหุ้นกู้ออกไปแล้วแล้วก็ได้ขายหุ้นของตัวเองนะเพื่อที่จะทำการซื้อ Bitcoin อย่างที่เขาบอกว่าเขาจะทำการซื้อมาเรื่อยๆเนาะโดยหุ้นของ MicroStrategy นี่ก็ร่วงลงไปกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสิ่งนี้เองครับก็ทำให้ในส่วนของคุณปีเตอร์เขาบอกว่าทำไมสำนักข่าวต่างๆไม่ว่าเป็น ซี เอ็น บี ซี อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ออกมารายงานข่าวของตัวไมเคิลเซเลอร์เลยว่าคนคนนี้ที่กำลังทำเหตุการณ์อยู่ขณะนี้คือแม้ว่าเขาจะซื้อ Bitcoin แต่ว่าราคาหุ้นของเขามันก็ร่วงลงแล้วก็เขาก็กำลังถูกชำระบัญชีหรือว่ากำลังติดหนี้ไปเรื่อยๆทำไมไม่มีใครพูดถึงเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะเพราะว่าเขาเป็นที่เรียกว่ากระทบกระทั่งกับคุณไมเคิลเซเลอร์อยู่แล้วซึ่งไมเคิลเซเลอร์ก็เป็นทองคำดิจิตอลถูกไหมครับคุณปีเตอร์ชิปก็เป็นทองคำจริงก็คือว่าไม่ถูกกันอยู่แล้วก็คือว่าคอยแซะกันอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งสิ่งที่ไมเคิลเซเลอร์เขาทำเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะซื้อ Bitcoin เรื่อยๆเนาะแล้วก็ไม่มีกำหนดว่าที่จะขายแล้วเขาพยายามจะซื้อให้ได้มากที่สุดเนาะซึ่งในขณะนี้นะครับคุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยเขาก็ได้ซื้อ Bitcoin เพิ่มไปอีกประมาณ เก้าพันสองร้อยสี่สิบห้า บี ที ซี คิดเป็นเงินมูลค่าประมาณ หกร้อยยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ก็มาจากการระดมทุนเนาะซึ่งตอนนี้บริษัทของ Michael Saylor ก็ถือครอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากอุปทานทั้งหมดของ Bitcoin นะที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บี ที ซี หรือประมาณ เก้าจุดเก้า พันล้านดอลลาร์แล้วก็ไม่มีแผนที่จะขายนะครับสินทรัพย์ในอนาคตดังกล่าวเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจได้เพราะว่าคุณไมเคิลเซเลอร์เขาก็ได้ให้เหตุผลแล้วว่าเขาเชื่อมั่นว่า Bitcoin มันจะไปได้ไกลกว่านี้อาจจะเป็นหลักแสนต่อ Bitcoin หรือแม้กระทั่งอีกห้าปีข้างหน้านี้มันจะเป็นหลักล้านต่อ Bitcoin เพราะว่าในส่วนของเอ่อความต้องการของ Bitcoin เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะหายากมากขึ้นเรื่อยๆและก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็แนวโน้มของทองคำที่เคยเกิดขึ้นนะเพราะว่าทองคำเนี่ยเข้า อี ซี เอฟ ปุ๊บมันก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆใช้ระยะเวลาประมาณห้าปีสิบปีนะถึงจะเริ่มเห็นว่า มันขยับขึ้นไปเรื่อยจริงๆแต่ก็เขาคิดว่าทองคำดิจิตอลอย่าง Bitcoin เนี่ยก็สามารถที่จะเป็นได้เหมือนกันแล้วก็ในส่วนของ usage การนำไปใช้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายซึ่งเขามีข้อมูลเยอะแยะมากมายครับที่เขาเคยร่ายออกมาเนาะซึ่งเขาก็มั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นว่า Bitcoin มันสามารถไปได้ไกลซึ่งเขาก็ลงทุนกับความเชื่อลงทุนกับความรู้ของเขาที่เขามีเนาะก็นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่อยากจะลงทุนเนาะก็ลงทุนในกับอะไรที่เราเชื่อลงทุนกับอะไรที่เรามีความรู้แล้วก็รู้จักมันดีว่ามันสามารถที่จะเป็นอะไรได้และมันสามารถที่จะทำอะไรให้เราได้มีประโยชน์ยังไงมีข้อดีข้อเสียยังไงก็รู้จริงแล้วก็ลงทุนจริงมันก็จะเป็นอะไรที่สามารถทำให้เราเนี่ยเวลาผิดพลาดมาเราก็สามารถที่จะโอเคยอมรับได้นะว่าเราอาจวิเคราะห์ผิดตรงไหนหรือว่าไม่ผิดผิดตรงไหนถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ถูกแล้วมันขึ้นไปจริงๆก็จะสามารถภูมิใจได้โอเคตอนนั้นเราเนี่ยวิเคราะห์ถูกอะไรประมาณนั้นนะครับก็ลงทุนอะไรก็ขอให้ศึกษาด้วยตัวเองด้วยความระมัดระวังนะครับเป็นห่วงทุกคนครับต่อมาครับผู้ร่วมก่อตั้ง Solana เดือดวอน community คริปโตเลิกส่งเงินไประดมทุนในเหรียญมีมได้แล้วอันนี้ก็เป็นความเป็นความเดือดของผู้ร่วมก่อตั้งหรือว่านักพัฒนาเนาะซึ่งเหรียญมีมบน Solana บอกเลยครับว่าร้อนแรงมากนะครับแล้วก็สามารถสร้างเงินได้เป็นจำนวนมากซึ่งใครๆก็อยากที่จะเข้าไปเหรียญต้นน้ำหรือเข้าไปเป็นคนแรกๆเพื่อที่จะให้เหรียญเนี่ยมันสามารถทำกำไรได้เนาะซึ่งนะครับดูเหมือนตอนนี้กระแสเหรียญมีมในส่วนของ Solana จะดังเป็นพลุแตกแบบจุดไม่อยู่แล้วนะโดยก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของตัวคุณ Zack เอ็กซ์ บี ที นะครับได้ออกมาโพสต์แล้วก็บอกว่า community นะครับเลิกนะครับเข้าไปในส่วนของระดมทุนของตัวเหรียญมีมได้แล้วครับคือมันเยอะเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็สร้างความน่าตกใจเนาะเพราะว่าคนเนี่ยต้องการที่จะเข้าไประดมทุนในเหรียญมีมอย่างเช่นบางตัวนี่ก็ปาไปหลักแสน Solana เลยนะครับโอ้บางคือไม่ต่ำกว่าหลักพันนะครับแต่ละเหรียญแต่ละตัวเนาะซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใน X หรือว่าในส่วนของตัว Tuli ได้นะอันนี้ก็เป็น Twitter ของเขานะครับอ่ะต่อมาครับคุณ Snack เอ็กซ์ บี ที เขาได้บอกว่าตอนนี้เหรียญจำนวนทั้งหมด หกแสนห้าหมื่นห้าพัน Solana คิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านดอลลาร์กำลังถูกส่งเข้าไประดมทุน presale เหรียญมีมใหม่จำนวนประมาณ ยี่สิบเอ็ด โปรเจกต์เนาะซึ่งเรียกว่าเป็นจำนวนที่มันมหาศาลเหลือเกินนะ แล้วก็มีการโพสต์ในส่วนของรายการขึ้นมาอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามในส่วนของตัว Twitter ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เขาบอกว่าหวังว่านะครับจะเข้าไปหยุดในส่วนของตัวการกระทำแบบนี้ได้แล้วก็บางนักลงทุนเขาก็อยากที่จะเข้าไปเหรียญต้นน้ำนั่นแหละครับเพราะว่าอยากที่จะให้มันได้เงินกลับมาเหมือนกับตัว ดับเบิลยู ไอ เอฟ หรือว่า เอส แอล อี อาร์ เอฟ ที่เพิ่งเข้ามาในส่วนของกระดานใหม่ๆอย่างเจ้าตัวนี้ที่เป็นรูปของเรียกว่าไงนะตัวสล็อตใช่ไหมอ่ะมันน่าจะเป็นตัวสล็อตนะผมก็ไม่ค่อยรู้จักตัวสัตว์สักเท่าไหร่เนาะอ่านั่นเป็นสล็อตครับก็อยากให้มันพุ่งแรงแบบนั้นครับใครๆก็ก็อยากทำกำไรเนาะซึ่งก็นั่นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหรือว่าสาเหตุหนึ่งเลยว่าโอเคคนมีความเชื่อมั่นในส่วนของตัว chain ของ Solana มากพอสมควรมากกว่าเหรียญไหนๆเนาะเพราะว่าสามารถที่จะราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ดำเนินการอะไรมันก็สามารถสะดวกสบายเนาะซึ่งคนเขาก็นิยมอยู่แล้วถูกไหมครับอ่ะโดยเฉพาะความดังของเจ้าบ้องเจ้า Book of Meme อะไรพวกนี้ด้วยก็ยิ่งทำให้เจ้าเวนเจ้า ดับเบิลยู ไอ เอฟ เนี่ยก็บวกผลิตกำลังเข้าไปอีกเนี่ยคนก็ยิ่งชอบเลยถูกไหมครับอ่ะเพราะว่ามันสามารถสร้างมหาเศรษฐีได้แบบโอ้โหชั่วข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะ และต่อมาครับ Tether นะพิมพ์เหรียญ usdt เพิ่มอีก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ท่ามกลางราคา Bitcoin ที่ร่วงดิ่งเนาะ ซึ่งอันนี้เองก็เป็นในส่วนของตัว Tether usdt นะครับ ก็ได้พิมพ์เงินเข้ามาในระบบอีกประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เนาะ อ่านี้ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ Bitcoin มันกำลังร่วงลงไปแตะที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน หรือ หกหมื่นเจ็ดร้อย นั่นเองครับ ก็ใครๆเขาก็คาดการณ์ว่าการที่ Tether ทำแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยพุ่งสูงขึ้นเนาะ ซึ่งสิ่งนี้เองนะครับ ซี อี โอ ของ Tether เขาอาจบอกบอกว่าสิ่งเนี้ยเขาเขาทำเนี่ยก็คือว่าเป็นการพิมพ์เงินขึ้นมาเพื่อที่จะให้กับในส่วนของเครือข่าย Tron เนาะ แต่ยังไม่ได้ออกเอาไปใช้จริงเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นในส่วนของตัวสำหรับเครือข่าย Tron เอาไว้ swap หรือเอาไว้เพิ่มสภาพคล่องนั่นเองครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีการว่าจะเอาไปใช้อะไร แต่สิ่งนี้ครับ ขอบอกเลยครับว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้นะครับ ย้อนกลับไปคลิปของผมเมื่อประมาณเมื่อประมาณ สองสาม อาทิตย์ก่อนหน้านี้นะครับ เราเองเนี่ยก็ได้คาดการณ์ไว้ว่า Tether เขาก็ได้ทำการพิมพ์เงินออกมา หนึ่งพัน ล้าน ดอลลาร์เหมือนกันนะ ตอนนั้นเขาก็บอกว่าจะเอาไปให้ Tron สำหรับ swap หรืออะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับ และครั้งนี้เองครับเขาก็บอกว่าจะให้ Tron เอาไว้ swap หรือเอาไว้เพิ่มสภาพคล่องแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นเราคาดการณ์ว่าถ้าเกิดทำแบบนี้นะมันจะเข้าเกี่ยวกับอีหลอกเดิมเมื่อครั้งก่อนที่ตัว Bitcoin เคยพุ่งสูงขึ้นไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในการปริ้นเงินเข้ามาในระบบมากขึ้นนะครับ ก็สิ่งนี้เองครับก็ทำให้เราย้อนกลับไปเฮ้ยเมื่อสองอาทิตย์เนี่ยหลังจากที่ราคา Bitcoin มันกำลังจะพุ่งขึ้นเนี่ยมันใช่หรือเปล่า ซึ่งจากการคาดการณ์ของเราวันนั้นนะครับ เมื่อวันที่หกเนาะก็หลังจากนั้นผ่านมาอาทิตย์หนึ่งครับ ราคา Bitcoin ก็พุ่งไปแตะ all time high ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ได้ อันนี้ก็มีการปริ้นเงินขึ้นมาอีก หลังจากนี้ Bitcoin จะทำ all time high เพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่า Bitcoin จะเข้าตำราเดิมไหมนะครับ ที่ปริ้นเงินมาแล้วปั๊มปริ้นขึ้นมาแล้วปั๊มนะครับ แม้ว่า ซี อี โอ ของ Tether จะออกมาปฏิเสธนะครับว่าจะเอาเงินเข้ามาเพิ่มในระบบเพื่อทำให้เพิ่มสภาพคล่องแล้วก็ swap สำหรับเครือข่าย Tron แต่นักลงทุนก็บอกว่านี่แหละคือสัญญาณที่ Bitcoin กำลังจะกลับตัวแล้วก็อาจจะดีดขึ้นไปสูงกว่า All Time High เดิมก็เป็นได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ